มาพบกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันนี้แอดมินมีตำลาวแซบนัวนะคะ เราจะไปริมโขงกันนะคะ วันนี้นะคะเนาะ ก็ สามตัวสองตัวเน้นๆมาฝากมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ แอดแปลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เน้นๆให้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะมีทั้งตัวเน้นตัวรองนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาใครโชคดีบ้างคะ แตกสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชม แปดเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ บ้านใครฝนตกบ้างคะ บ้านแอดฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้หยุดแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตกทั้งคืนนะคะ แล้วก็ช่วงเจ็ดโมงแปดโมงนะคะ ก็หยุดนะคะ แล้วก็เก้าโมงกว่าๆก็มาตกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตกพรำๆมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ ก็ยังตกอยู่นะคะท่านผู้ชมบ้านใครฝนตกบ้างอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แอดมินก็มีตำลาวมาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะคะ แอดก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่แอดติดภารกิจนะคะ แอดก็ไม่ได้ลงเลยเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้เลยนะคะเนาะก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส่องหวยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีเข้ามีหลุดก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ยังเป็นห่วงเป็นใยยังติดตามยังกดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิม ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตำลาววันนี้นะคะท่านผู้ชม มีคนรอเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า มีคนมีโชคในวัน วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสามตัวนะคะ มีคนโชคดีเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะบางคนก็ได้ แบบใบใบเทานะคะ เป็นสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบใบก็ยังมีเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะเนาะเราก็ทำบุญกันนะคะ เป็นเสบียงบุญเนาะวัดไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมทำบุญกับใครก็ได้ที่สำคัญนะคะ ดูแลพระในบ้านนะคะ ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่นะคะ อิ่มน้ำสำราญนะคะ เราก็ มีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมดูแลพระในบ้านนะคะ ที่สำคัญนะคะแอดเชื่อว่า เอฟ ซี ของช่องส่องหวยเป็นสายมูชอบสะสมบุญใช่ไหมคะ ชอบสวดมนต์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ การสวดมนต์นะคะก็จะเป็นเสบียงบุญที่จะติดตัวเราไปสวดมนต์ก็จะเป็นเสบียงบุญที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขกันนะคะว่า มีตัวไหนบ้างนะคะตำราววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด นะคะท่านผู้ชมอยู่ในห้าตัวนี้นะคะแอดจับวินให้แล้วทั้งสองตัวและสามตัวสี่ตัวนะคะยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะนี่คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมใครงบน้อยจัดตัวเน้นไปได้เลยนะคะส่วนใครที่ชอบตัวรองนะคะก็จัดไปได้เช่นกันนะคะเนาะเมื่อวานนี้ก็แตกตัวรองนะคะเจ็ดเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมใครที่ติดตามช่องส่องหวยก็จะรู้แนวทางตัวเลขเป็นแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดก็จะเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเนาะตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะนี่คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมอยู่ในห้าตัวนี้นะคะสอง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปดยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนแอดจับวินให้ทั้งสองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสามตัวรองสองตัวรองแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ระวังเบิ้ลระวังหามด้วยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะว่าแนวทางก็มีไม่เยอะนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่ติดตามช่องส่องหวยก็จะรู้ว่าตัวเลขเข้ามากกว่าหลุดนะคะเพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดแล้วนะคะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเจอนะคะช่องส่องหวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆเวลาแอดลงจะได้เด้งไปหาเลยนะคะใครทำไม่เป็นให้ลูกหลานทำให้ก็ได้นะคะกดติดตามไม่เสียเงินไม่หนักเครื่องนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้นะคะแอดขออวยพร ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของช่องส่องหวยมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะแอดก็จะพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ